ค่ะ สวัสดี จากเมืองอันขาวโพลนนะคะ เมือง Hamburg ค่ะ Hamburg Hamburg นะคะ ถ้าจะออกชื่อเป็นสำเนียงอเมริกันนะคะคือ Hamburg นะคะ สวัสดีจากเมือง Hamburg ค่ะ โอ้หิมะนะเธอ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าธันวาไม่ใช่ ห้ามกราคมไม่ใช่ไม่ใช่ห้าธันวาห้าธันวาเนี่ย ผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้จะเดินเล่นกันนะคะพอดีเจโรมันจะมาช้อปปิ้งนะคะ ก็เลย มาถึงเวลาก่อนนะคะ ก็เลยไปเดินเล่น ถ่ายคลิปบรรยากาศ winter หนาวๆนะคะ วันนี้ดูสิ หิมะลงก็ต้องใส่ถุงมือแบบหนาเลย ข้างในจะมีแบบว่าเป็นอุ่นๆนะคะ เป็นอุ่นๆขนๆข้างในจะให้ดู ว่าจะช่วยได้นะคะ ช่วยให้ไม่หนาวมาก สักครู่นะคะ ทำไมกล้องมันวันนี้มัน shaky shaky สั่นๆแปลกๆหรือว่ามือฉันหนาวมาก สักครู่นะคะ sorry ค่ะ อุ้ยตายมือสั่นมากเลย สงสัยเป็นว่าหนาวมากมือเจโรมือสั่นมากเลย เหมือนเดิมนะคะ Rathaus นะคะ หรือที่ทำการที่ว่าการอำเภอนะคะ Rathaus หรือ City Hall นะคะ เมืองเมือง Hamburg นะคะ อันนี้คือทะเลสาบไอสเตอร์เฮาส์นะคะ ซึ่งจะเป็นทะเลสาบกว้างข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลสาบกว้างเป็นวงกลมใหญ่ยักษ์เลยนะคะ อันนี้เหมือนเป็นคลองนะคะ เดี๋ยวจะแบบเจโรพยายามถ่าย คลิปสวยๆจะเอาไปตัดลง TikTok นะคะ สักครู่นะคะ ต้องใช้ความนิ่งพอสมควรนะคะ โอ้ยหนาวมากเธอ เขาบอก มือฉันจะแข็ง จะจุดเยือกแข็งแล้วจ้ะ โอ้ยวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เช้า นี่ยังไม่สิบโมงเช้านะคะ จะบอกว่า พอดีเจโรเห็นร้านรีสอร์ทร้านอาหารอยู่ร้านนึงอยู่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ชื่อกาแฟ เมเลงเง่นะคะ เมเลงเง่ Restaurant and Cafe นะคะ มีเมนู เป็น dessert นะคะ คืออาหารของหวานนะคะ มีเป็นเมนูของหวาน ชื่อเป็นสูตรต้นตำรับของออสเตรียนะคะ ชื่อเจโรอาจจะออกเสียงผิดพลาดนิดนึงนะคะ เพราะมันออกเสียงยากนะ ชื่อ ชื่ออะไร ชื่อ เออเดี๋ยวนึกก่อน Kaiserschmarrn Kaiserschmarrn อะไรประมาณเนี้ย เคส Kaiserschmarrn หรือ Kaiserschmarrn นะคะเป็นเป็นแนวขนม เป็นแป้งๆนะคะ มี เอ่อน้ำแบบ น้ำผลไม้ไม่ใช่น้ำผลไม้แยม แยมน้ำน้ำอะนะ คล้ายๆน้ำเครวี่อะแต่ว่าเป็นหวานหวานเป็นไซรัปเออเป็นไซรัปก็คือน้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อมแนวผลไม้นะ แล้วก็กินด้วยไอศกรีมวานิลาอร่อยมาก แล้วต้องร้านนี้ด้วยนะ ต้องร้านนี้เต้าอั้นนะ โอ้โห แต่ณจุดนี้มือฉันจะแข็งอยู่แล้วเธอ วันนี้รู้สึกจะลบสามองศานะคะ ลบสามองศาแบบปังๆ ก็ยังมีไฟ คริสต์มาสอยู่นะคะ ยังมีไฟคริสต์มาสเหลือให้ชื่นชมนะคะ อันนี้เรียกว่า Neubau นะคะ หรือจะให้ออกเสียงภาษาเนียงภาษาคือ Neue Wall นะคะ อ๋อ Balenciaga มาเปิดแล้วเหรอ Balenciaga มาเปิดแล้วนะคะ อันนี้แบรนด์เยอรมันนะคะ Aigner ในช่วงหลังอุ้ยตายทำไมใบนี้สวยจังเลยอ่ะ อุ้ยใบนี้สวยมากเลย ฉันต้องมาจัดแล้วนะ เหมือน handmade เลยจ้ะก็บอก ดีงามพระรามเดินดงมาก ขอดูก่อนว่ามีอะไรสวยๆบ้าง โอ้แค่นี้ก่อนนะคะ หนาวมากเลยนะมือจะแข็งอยู่ละนะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณใครไปตุกจิโลค่ะ สวัสดีค่ะ